ดู
นี่นะคุณ สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการกินไปกับจ๋าค่ะ
กินไปกัน
เดี๋ยววันนี้นะคะทุกคนค่ะจ๋าจะพาทุกคนไปรีวิวร้านส้มตำที่แบบพวกเรามากินกันบ่อยมาก
ใช่เวลาประชุมเหนื่อยๆนะ
แบบ ถูกร้านนี้นะถือว่าเป็นร้านส้มตำที่ช่วยกระชากสมองจ๋าได้ดีมากร้านนี้มีชื่อว่าร้านลาบเป็ดแซ่บเวอร์นะคะสาขาราชพฤกษ์พระราม 5 นั่นเองใครที่อยู่พระราม 5 เนี่ยแวะเวียนกันมาได้เลยนะคะร้านนี้นะคะเขาไม่ได้อร่อยแค่ส้มตำอย่างเดียวนะไก่ย่างจะบอกเลยว่าร้านนี้โอ้โหโคตรเยี่ยมห้ามพลาดเลยนะคะแล้วก็หอยแครง
ครับ ใช่
เจงน้ำจิ้มได้
แต่ที่ผมไม่เคยพลาดเลยคือ
ค่ะ
ก้อยเนื้อ
ก้อยเนื้อคุณแซนเขาชอบมากแต่ดิฉันนะไม่กิน
ดุเดือดจัด
น้ำตกเขาก็อร่อยอร่อยทุกอย่างโอ๊ยไม่ไหวแล้วไปเข้าไปกันเลยดีกว่าไปเน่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  โฉมหน้าคนตำส้มตำให้ดิฉันนี่ค่ะคุณขาตำอร่อยมากส้มตำปูปลาร้าไม่หวานเน้นเค็มพริก7 เม็ดคุณคนนี้ค่ะเป็นคนตำให้ดิฉันนะคะมีฝีมือปอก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 ดูด้วยคกซ้ายขวาพี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อนุครับ
พี่หนูพี่ชื่อพี่อะไรคะ พี่หญิงนี่เขาไม่ได้หญิงนะคะแต่ว่าเขาต้องรีบทำเพราะว่าลูกค้าออเดอร์เยอะมาก มาค่ะทุกคนส้มตำปูปลาร้าไม่หวานพริก7 เม็ดนะคะคุณขา ขอซดน้ำก่อน เยี่ยมขออนุญาตนะคะคุณ ดิฉันขออนุญาตใช้มือนะคะ นี่ มันเยี่ยมมาก เหมือนมีลำแสงลงมา มันได้มาก เวลาจ๋านะทำงานเหนื่อยๆมานะทุกคน แล้วเวียนหัวใช่ไหม จ๋าจะแวะร้านเนี้ย มากินส้มตำให้กระชากสมองหน่อย
นี่แหละ
อร่อยร้านนี้คือได้มาก นี่เป็นเมนูที่จ๋าแนะนำมาก มาร้านนี้คุณต้องสั่งหอยแครงค่ะคุณขา จุดเด่นของเขาคืออะไรรู้ไหมหอยเขาอะมีความสดมันไม่เคยเหม็นเลยมันไม่เคยทรยศจ๋าเลยแม้แต่ครั้งเดียวจริงๆและน้ำจิ้มเขาคุณดูน้ำจิ้มเนี่ยเห็นหน้าตาแบบนี้ใช่ไหมคะแต่จริงๆแล้วคือแซ่บมากบอกเลยคุณคลุกไปแบบนี้เลยคุณ นี่คุณคลุกน้ำจิ้มมาไปอย่างนี้เลยนี่นะ ถ้าร้านนี้ได้กินหอยแครงไปครั้งที่หนึ่งแล้วคุณจะหยุดไม่ได้เลยพอกินคำแรกไปแล้วอ่ะมันจะมาเรื่อยๆ เขาเรียกว่ามันเป็นของว่างก่อนที่เราจะกินของหนัก เยี่ยมไก่ย่างร้านนี้ถือว่าเป็นไก่ย่างที่อร่อยที่สุดที่จ๋าเคยกินมาเลย คุณดูหนังของเขาคุณดูนี่มันไม่มีความแห้งเลยแม้แต่นิดเดียวมันจะมีความแบบฉ่ำอ่ะคุณนึกออกป่ะแล้วหนังเขาฉ่ำมากแล้วเวลาคุณกินคุณกินกับเนื้อคุณดูเนื้อเขานะ แบะออกมาอย่างนี้เวลากัดแล้วมันจะนุ่มๆคุณนึกออกป่ะและน้ำจิ้มแจ่วมะนาวเขานะคุณต้องสั่งแยกแต่แล้วแต่คนชอบนะจริงๆมันมีน้ำจิ้มแจ่วปกติแต่ของจ๋าจะสั่งเขาว่าแจ่วมะนาวแจ่วมะนาวมันจะมีรสชาติแบบเปรี้ยวนำเค็มตามจะไม่หวานเลยร้านนี้มันก็เลยเป็นร้านที่จ๋าชอบมากนะคะนี่คุณเอาเนื้อไก่นะ จิ้มไปอย่างนี้ อย่างนี้นะคุณ เสร็จปุ๊บนะ เข้ากันมากข้าวเหนียว อร่อย เยี่ยมน้ำตกคอหมูย่างจ๋าชอบความฉ่ำน้ำเขานะคุณจ๋าบอกเลยว่าจ๋าจะชอบกินน้ำตกที่มันมีน้ำฉ่ำๆแบบนี้คุณรู้ป่ะแบบนี้เลยนะ ข้าวเหนียวตั้งอย่างนี้ เยี่ยม
ของผมเนี่ยนะผมเป็นคนเหนือเนาะจะชอบแนวนี้ก้อยเนื้อ แต่ไม่แนะนำให้กินบ่อยนะฮะแต่ถ้าอยากเปรี้ยวปากให้กินเลยแต่ผมกินแล้วผมจะถ่ายพยาธิเสมอ ดู นี่เวลากินนะเราต้องคลุกเคล้าก่อนให้กระเทียม มันเข้ากับเนื้อดู
แล้วกินเปล่าๆไม่กินข้าวเหนียวเหรอ
ผู้ชายหวานๆแบบผมอะ ก็ต้องกินเนื้อหวานๆ นี่คือวิธีกินแบบต้นตำรับปั้นข้าวเหนียวก่อนปั้นข้าวเหนียวเสร็จ จ้ำเข้าไปที่เสร็จปุ๊บโอดขึ้นมา
อ๋อ
เห็นไหม
จำโอ จำแล้วก็โอดโอดแล้วก็จำ
ได้ ไก่เขาแจ๋ว เนี่ย เอามาคลุกกับน้ำตกนิดนึง ดู เข้ากันมาก สุดยอด เฮ้ย
ได้
หวาน ได้
ปากเป็ดเขามีความฉ่ำปากเป็ดเขาจะไม่ได้แห้งๆนะคะอันนี้เขาเรียกว่าย่างใช่ไหมเขาไม่ได้ทอด เวลาฉีกดิฉันชอบฉีกอย่างนี้ฉันชอบดูดลิ้นเป็ดค่ะ คุณเอาลิ้นเป็ดอย่างนี้นะจิ้มแจ่วอย่างนี้นะ เสร็จแล้วนะ อร่อยอ่ะมันหวานอ่ะ หอมหอมฉ่ำๆ เยี่ยม ส้มตำเยี่ยมเยี่ยม ต่อไปนี้จะเล่าถึงอาหารอร่อยอย่าร้อง เนี่ยมันฉ่ำๆเนี่ย กุ้งแช่น้ำปลาอันนี้จ๋าไม่เคยกินเลยนะแต่ว่าอยู่ๆเปรี้ยวปากอยากกินมากคุณแซนบอกว่าคุณจ๋าท้องหรือเปล่า
พี่สิงห์จะมีน้องหรือเปล่า
ลาบหมูครับ เนี่ย
โอ้ย
แถวบ้านผมมาเวลาเขากินข้าวอ่ะเขาไม่ค่อยใช้ช้อนเท่าไหร่ แต่ให้ช้อนเขาใช้อย่างนี้
อู้เป็นภาษาเหนือ กินแบบเหนืออู้แบบ
เวลาอู้คนเดียวอู้เหนือบอกให้จ้างครับหน้าไทยมากดูไม่ออกเลยเหรอ ไม่เอาเลยภาษาเมียงเนี่ยได้ยินแล้วเจ็บแอลมาก
เก็บอะไรนะ
เจ็บแอล
เจ็บแอล
L คืออะไรพี่
เอวไง ไก่ก็เป็นตินแต่เอ๊ะ
อีกูจะทำ
โอ้ พอหนังเหรอ นี่ ขอซ้ำลาบอีกทีเถอะ สุดยอดได้
และจ๋าก็ยังคงกินหอยแครงอย่างต่อเนื่อง มันเยี่ยมมากเลยทุกคนจ๋ากินหอยแครงหมดไป3 จานแล้วอะ มันได้มันหวาน น้ำจิ้มมันเปรี้ยว แล้วมันก็เพลินนึกออกปะพอกินไปเรื่อยๆมันก็เพลิน มันหยุดไม่ได้นะคุณเนี่ย นมหมูย่างนะ จิ้มเนี่ยแจ่วมะนาวนี่นะ ส้มตำ สดน้ำส้มตำตามปลาร้า สดชื่น ได้ เนี่ยแล้วหอยก็หมดอีกแล้วอ่ะ ดิวันนี้ที่ฉันสั่งหอยมา4 จาน หมดเกลี้ยง หมดกินหมดจังอิ่มหนำสำราญเป็นที่เรียบร้อยอุ้ยอิ่มมากเลยอ่ะเวลาพวกเรามากินร้านนี้นะจ๋าบอกเลยว่าสั่งมันมากจ๋าบอกเลยว่าร้านนี้อร่อยเกือบทุกอย่างร้านลาบเป็ดแซ่บเวอร์ราชพฤกษ์พระราม5นะคะร้านเขาเปิด5 โมงเย็นถึง5 ทุ่มได้มั้งเนาะประมาณนี้แหละร้านนี้ที่มาที่ไปจ๋าบอกก่อนว่าจ๋ากับแซนอ่ะ
ตอนนั้นทำถนนอยู่เลย
ใช่โอ้ทำถนนแล้วคือแบบฝุ่นมันเยอะมากแล้วเราสองคนก็ออกมาหาอะไรกินกันตอนกลางคืนอะไรเงี้ยก็ขับผ่านแล้วเจอแบบว่าร้านเนี้ยตากฝนอยู่เนาะแล้วเราก็เลยแบบเอ้ยสงสาร
อุดหนุนพี่เขาหน่อย
ลองแวะเข้ามากินไปมาเจอขุมทรัพย์จ้า ตำแหน่งร้านนะมันจะอยู่ตรงเส้นราชพฤกษ์พระราม5อยู่ติดกับเบอร์เกอร์คิงร้านมันอยู่ตรงป้ายคำว่าครัวคนคอนขนมจีนเส้นสดอะไรสักอย่างนึงนี่แหละหรือถ้าเกิดไม่มั่นใจนะคุณลอง search ได้เลยค่ะว่าร้านลาบเป็ดแซ่บเวอร์จบลงกับคลิปนี้แล้วนะคะยังไงก็ตามฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะเป็นกำลังใจกับเรา
ครับผม
จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะคะทุกคนค่ะ แล้วก็อยากให้พวกเราเนี่ยไปรีวิวร้านไหนคอมเมนต์กันมาได้เลยแล้วเดี๋ยวพวกเราจะตามไปกิน
แน่นอน
ตามไปรีวิวนะคะไปกินให้ทุกคนดูนั่นเองว่าอร่อยจริงหรือเปล่าโอเคปะไม่ใช่แค่ว่าเราแนะนำนะทุกคนก็สามารถแนะนำพวกเราได้เช่นเดียวกันนะจ๊ะ ไปก่อนละบ๊ายบาย